เอาละครับในช่วงนี้นะฮะจะเป็นถึงช่วงตอนที่เราจะมาเข้าสู่วิธีการปฏิบัติ เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงที่ผ่านมาเราได้รู้ทฤษฎีกันไปแล้ว รู้เรื่องราวกันไปแล้วนะครับว่ามีกลยุทธ์มีการวิธีการวางแผนกันยังไงบ้าง แต่ว่าครั้งนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศแม่ๆก็ซึมซับไปแบบ นั่นอึบแม่บอกว่าทฤษฎีแม่ไม่แม่นถ้าปฏิบัติแม่อาจจะแม่นก็ได้นะฮะอ่ะโอเคตอนนี้ถึงช่วงปฏิบัติแล้วเราต้องทำอะไรยังไงกันบ้างฮะเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์
ครับใช่ แบ่งไปสองกลุ่มเนาะ
สองกลุ่ม
ในโลกความเป็นจริงตลาดมีอยู่สองฝั่งฝั่งฝั่งอะไรบ้างครับผู้ซื้อกับผู้ขาย
อ่า นี่
นี่ย่อมมาเลย
เออ
งั้นยกตัวอย่างให้ฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ซื้อฝั่งนี้เป็นฝั่งผู้ขาย
ซื้อ ขาย
ช่วยกันนะครับระดมความคิด นะครับฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกกระดาษโรตีให้พร้อมปากกานะครับเพื่อเขียนลงไปนะครับแสดงความคิดเห็นช่วยกันระดมความคิดในประสบการณ์ที่ผ่านมาของเราในการซื้อและขายสินค้าอันนี้ขายล้วนๆนะ
ขายอย่างเดียวไม่ต้องซื้อนะขายเลย
อ่าอันนี้ก็คือซื้อล้วนๆไปดูเหตุผลกลไกในประสบการณ์เราที่ครับว่าซื้อเพราะอะไร ที่เราซื้อสินค้าเนี่ยเพราะอะไรกับไม่ซื้อเพราะอะไรเข้าใจเนาะแยกเป็นสองฝั่งนะครับ
อ่า อย่างเช่นอ่ะซื้อเพราะอยากใช้พอดีราคาถูก
อะไร อ่าไม่ ไม่ซื้อเพราะ
ไม่ซื้อเพราะแพงเดินทางยากอ่า
แพงไม่ชอบอ่าสีสันไม่ชอบอันนี้ฝั่งซื้อทีนี้มาฝั่ง
อ่า ขาย
ขาย เราทำสินค้าขึ้นมาขายได้เพราะขายไม่ได้เพราะ
เพราะ อ่า
อ้าวสาเหตุที่ขายได้เพราะอะไรครับราคาถูก
ถูก
ขายไม่ได้เพราะไม่มีแพ็กเกจจิ้ง
อ่าอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่าง ที่เหลือช่วยกันคิดช่วยกันทำเนาะ
เดี๋ยวผมจะเป็นพ่อค้าคนกลางคอยเอาของไปขายและกินกำไรนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้คือพ่อค้าคนกลาง
โอเคเราจะเป็นคนกลาง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแจกนี้ให้เลยครับแจกนี้
อ่าแจกแจกแจก
รบกวนด้วยครับ
อ่า
กลุ่มละแผ่นนะครับผม
เอาละครับตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าทั้งสองฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายทำเรียกว่ากิจกรรมเสร็จแล้วนะครับเขียนเสร็จแล้วโอ้โหบางคนเขียนแข่งกันใหญ่เลยไอ้ผู้ซื้อก็หนึ่งสองสามสี่ห้าเสียงคม
ครับ สิบ สิบกว่านะได้สิบกว่า
นี่สิบสี่นี่พอนี่ฝักสิบผมตกใจเลยเหมือนแข่งเหมือนเราไปลงแข่งเองอ่ะแต่แล้วคราวนี้ถึงเวลานำเสนอแล้วเอาผู้ขายก่อน
นี่สิบ <laughs> ครับ ครับ
ส่งตัวแทนมาหนึ่งคนเร็ว
เอาผู้ขายก่อน
ผู้ขาย
เขียนแล้วต้องอธิบายให้ได้ด้วย
เออพ่อมาพ่อ ตบมือตบมือ อ่ะพ่อ เราเป็นฝ่ายขายที่เราขายได้เพราะอะไรหนึ่งมาตรฐานทำให้ขายได้ดีจริงไหมจริงอ่ะสอง สินค้าสวยถ้าเกิดสวยสวยใครๆก็อยากได้อ่ะสาม ราคาถูก
ราคาถูก
อ่ะดีครับถูกผมก็ซื้อนะฮะแพงเราไม่ซื้อสี่
รสชาติดีมีความปลอดภัยครับ
แล้วผ้าไหมเรากินได้เหรอฮะ อ๋อไม่ใช่เขาหมายถึงอาหารโดยภาพรวมภาพรวม
ครับภาพรวมครับ
อาหารดีรสชาติดีของมันดีเราก็ซื้ออ่ะมีความสะอาดอันนี้สำคัญสมมติผ้ามานะแม่นะเปอะปะเกอะกังก็ไม่มีใครซื้ออ่ะต่อไป
ครับ
มีโปรโมชั่นครับ
มีโปรโมชั่นหรือกิจกรรมส่งเสริมการขาย ซื้อสองแถมหนึ่งซื้อหนึ่งร้อยผืนแถมผืนหนึ่งนี่อ่ะต่อไปเจ็ด
ครับ การ การจัดการร้านสวยดีครับ
การจัดร้านสวยถ้าร้านสวยก็น่าเข้าร้านสกปรกคนก็ไม่เข้าอ่ะแปดมีการบอกต่อ
บอกต่อ
สินค้าดีแล้วก็บอกต่อเฮ้ยของร้านนี้เขาดีนะขายดีอ่ะอันนี้ขายได้อ่ะเก้า
มีการประชาสัมพันธ์ดีครับ
มีการประชาสัมพันธ์ออนไลน์ดีเพราะว่ามีออนไลน์เพราะอะไรหนึ่งเข้าถึงคนง่ายโพสต์ครั้งหนึ่งพิมพ์ครั้งหนึ่งคนเห็นเยอะ
ก็มีออนไลน์ด้วย
อ่ะต่อไปสิบมีเทศกาล
ในงานเทศกาลครับ
อ่ะเทศกาลนะก็อะไรอ่ะปีใหม่สงกรานต์ อะไรอีกอะวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ยังให้กันอยู่เนาะ
ครับ
อ่ะต่ออ่ะสิบเอ็ด
มีการมีการผลิตเพียงพอต่อ
ความต้องการ
ความต้องการของลูกค้าครับ
อ่ะอันนี้สำคัญสมมุติเราอยากจะสั่งออเดอร์ที่
ครับ
หรือสินค้าสั่งสินค้าแบบหนึ่งร้อยผืนสองร้อยผืน
พร้อม ส่ง ทัน
ครับ
ผลิตทัน
ของไม่พอซวยเลยอันนี้ขายได้อ้าว
ครับ มีบริการดีครับ
บริการดีคือพูดจาไพเราะสวัสดีค่ะอ่าอย่างเงี้ย
ครับ สามารถโอนเงินทางออนไลน์ได้ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นปัจจัยสำคัญครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่พกเงินสดเพราะเดี๋ยวกระเป๋าตังค์หาย
ก็ ใช่ใช่
ครับ
คราวนี้มือถือหายบัตรหายจะได้หายไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอ่ะขายไม่ได้เพราะไม่มี
สะดวกเนาะ
ไม่มีบรรจุภัณฑ์ครับ
บรร ไม่มีบรรจุภัณฑ์หรือหีบห่อที่สวยงาม
ครับ ราคาแพงครับ
นะครับ ราคาแพงขายไม่ได้อ้าวสามต่อ
ต่อรองราคาไม่ได้ครับ
ต่อรองราคาไม่ได้ที่นี่ต่อรองราคาได้ไหมครับซื้อ ได้เนอะ
เพราะรสชาติไม่ดีครับ
รสชาติไม่ดีอ่ะ
มีคู่แข่งมากครับ
อ่ะอันนี้สำคัญมีผู้แข่งเยอะ
นี่สำคัญ
สำคัญอ่ะหก
ไม่มีความสะอาดครับ
ไม่มีความสะอาดอ้าว
ไม่มีมาตรฐานครับ
มาตรฐาน
ไม่มีมาตรฐานอ้าว
ไม่มีการบอกต่อ
ซื้อแล้วเงียบซื้อแล้วหายนะฮะเก้า
ไม่มีการ
ประชาสัมพันธ์ออนไลน์อ่ะสิบ
ประชาสัมพันธ์ การเดินทางไม่สะดวก
ไม่สะดวกอ๋ออยากจะซื้ออยากสมมติอยากมาซื้อที่นี่เดินทางไม่ได้ไกล
ครับ
หายากใช่
มายาก
ครับ ผู้ผลิตไม่เพียงพอครับ
ผู้ผลิตไม่เพียงพอ
ครับ การบริการไม่ดี
การบริการไม่ดีพูดจาไม่ดีอ่าฮะไม่รับเงินออนไลน์เออเวลาอยากซื้อขายเนาะไม่มีเงินออนไลน์
ครับผม ไม่รับเงินโอน
รับ
เดี๋ยวนี้ไม่
ต้องการ
แต่เงินสด
ต้องทำนะ
เงินสด ต้องการเงินสด
ต้องการเงินสด
เลยไม่ได้ขาย
เลยไม่ได้ขายฮะเราต้องขายให้ได้นะครับอ่าโอเค
ครับครับครับขอบคุณ
อันนี้ฝ่ายขาย ฝ่ายซื้อซื้อเพราะอะไรหนึ่งซื้อเพราะดีและราคาถูกอ่ะสอง
สองซื้อง่ายเดินทางสะดวก
อ่ะสอดคล้องกับเมื่อกี้ที่เราบอกเดินทางไม่สะดวกใช่ไหมเราก็ไม่ซื้อไม่ขายอ่ะต่อมาสาม
ซื้อเพราะตาม
เทศกาลอ่ะสี่
ซื้อเพราะของ
ของขวัญของฝาก
ของฝากของฝาก
ฝากผู้ใหญ่ฝากลูกฝากหลานอ่ะ
ซื้อเพราะสินค้ามีอ่า
story
สตอรี่
ใครเนี่ย story คือสินค้ามีเรื่องราวเช่นผ้าผืนนี้เป็นสมัยดึกดำบรรพ์บรรพบุรุษถักไว้เป็นไหมเส้นสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
ซื้อเพราะแม่ค้า
พูดดี
พูดดี
อ่า
ซื้อเพราะมีของ
แถม ของแถมสำคัญไหมครับ เราก็ชอบเนาะเอออ่ะไม่ซื้อเพราะอะไร
ไม่ซื้อเพราะกล่องสวยๆ
ไม่ซื้อเพราะไม่มีกล่องสวยๆเพราะกล่องไม่สวยมาเป็นใส่ถุงหูหิ้วคนก็ไม่อยากซื้อแล้วอ่ะสอง
เดินเดินทางยากหาหาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้อันนี้ลายมือพ่อเองเนาะ
ครับ
พ่อยังอ่านไม่ออกเลยเนี่ยโธ่ หาซื้อหาซื้อไม่ได้เพราะว่าเดินทางยากอ่ะสาม
ไม่มีมาตรฐาน
มาตรฐานอ่าครับสี่
ต่อรองราคา
ราคาไม่ได้แต่ที่นี่เราต่อรองราคาได้นะฮะคุณผู้ชมครับย้ำครับห้า
ไม่ได้ สินค้าไม่มีคุณภาพไม่มีประโยชน์
ประโยชน์เออ
ไม่มีการ
นำเสนอสินค้า
นำเสนอสินค้า
ครับ ไม่ซื้อเพราะทุนน้อยใช่ไหมวะอยากจะซื้อแต่เงินเราน้อยปัจจัยไม่พอ
อ่า
แม่อาจจะต้องมาทำอะไรเพิ่มผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กๆราคาไม่กี่บาทแบบห้าสิบเก้าบาทซื้อได้
ค่ะ ลดไซส์ลง
วัดไซส์ลดไซส์ลงอย่างเงี้ยคนก็ซื้อมาซับนุ่งซับหน้าได้เนาะอ่ะโอเคตบมือ